อยากกินแกงเผ็ดหรือแกงเขียวหวานครัวภาคินพร้อมเสิร์ฟความจัดจ้านสูตรโบราณหอมสมุนไพรไทยอร่อยเข้มข้นทุกคำประทับใจ ครัวภาคิน
หลายๆคนคงสงสัยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะผู้บริโภคเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพของสินค้าโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะในเรื่องของการรักษาสุขภาพเนี่ยมากขึ้นคุณภาพของอาหารที่เราอยากจะการันตีในเรื่องของความสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรบ้างคะของสินค้าของเรา
ครับ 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 หนึ่งนะครับอย่างพริกแกงของครัวภาคินนะครับวัตถุดิบเนี่ยเราก็เน้นในท้องถิ่นเป็นหลักก่อนนะครับในท้องถิ่นที่เป็นอินทรีย์นะครับที่ไม่ใช้สารเคมีนะอย่าง
ค่ะ
ข่าตะไคร้นะครับกระเพราต่างๆเนี่ยเราก็ได้มาจากหน่วยงานต้องขอบคุณหน่วยงานของ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาห้วยกระเจานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปลูกวัตถุดิบเนี่ยครับโดยใช้พื้นที่โดยรอบของโรงพยาบาลเนี่ยส่งเราตลอดนะครับ
อืม
เราเวลาเราขาดเราต้องการวัตถุดิบก็แค่โทรนะครับเขาก็จะให้คนเตรียมไว้เลยรอบบ้านพักที่พัก ของพยาบาลของคุณหมออะไรเงี้ยครับก็จะปลูกผักสวนครัวอันนี้เป็นนโยบายที่ดีมาก
ค่ะถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสนใจอยากจะติดต่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์อยากซื้อหรือว่าอยากจะเข้ารวมกลุ่มสามารถติดต่อครัวภาคินได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Catering นะครับ
ค่ะ
เพจ Catering เนี่ยตอนนี้ก็กำลังรวบรวมกำลังทำหน้าเพจอยู่นะครับหรือไม่ก็ติดต่อผ่านผมก่อนก็ได้นะครับแล้วผมก็จะนำหรือไม่ก็ติดต่อผ่านสำนักงานพาณิชย์ก็ได้นะครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของคุณภาคินค่ะ
081ครับ 360 4562
ค่ะ ค่ะค่ะ